อ่าบาทนี่ เออครับมีไงเดี๋ยวจัดให้ดอก มื้อนี้ครับผมอยู่ชัยภูมิครับพี่น้องกลับมาบ้านครับแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลเนาะเลือกที่จะกลับมาในช่วงหลังปีใหม่ครับแล้วก็อยากสิเฮ็ดแนวกินกลับมาแต่ละเที่ยเนี่ยแม่ก็เฮ็ดให้ย่าก็เฮ็ดให้แต่ว่ามื้อนี้ครับผมสิเฮ็ดให้เรากินแล้วก็มื้อนี้มีหมู่มาพร้อมโกวินกับสิมาซิมด้วยกันนะครับอ่ะเมนูนี้เลยครับเป็นเมนูที่ผมมักอีหลีครับผมคือขนมจีนน้ำยาตีนไก่เครื่องในเลือด
เรียก
ไปลุย
ไปลุย
<laughs> นี่ครับพี่น้องกระซิมีกระชายพริกแล้วก็หัวหอมครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเมียต้อยแล้วบอกผมมา สูตรเมียต้อยบวกกับโกวินนะครับพี่น้อง ต้มแล้วแล้วเอามาตามครับ อืม อันผมว่าตำจังซี่นะ มันมันเป็นคอนเทนต์โพด เอาแบบธรรมธรรมชาตินะ
อ่า อ่าหมองนี่ละ เออของแท้
นี่ของแท้ เสียงเพลงก็ดังตื้มตื้มอยู่ข้างหลังเนี่ยแจ้งงานอย่างบ่สู โอ้ติดลิขสิทธิ์บ่น้อยวะดิ นี่ตามของแท้ ของแท้เดี๋ยวมันคอนเทนต์ครับ เดี๋ยวอ่ะบัดนี้ พริกเริ่มเดือดแล้วครับอันนี้จะเป็นปลาเนาะ ต้มเรียบร้อยแล้วครับอ่า ไป เออ ล้างมือแล้วนะจ๊ะ อ่าเนี่ยปลานี่เป็นเนี่ยปลานิ่นนะแม่เนาะ แม่นปะ เออปลานิ่นครับปลานิ่น อืม จริงๆแล้วการทำขนมจีนนี่ต้องเป็นปลาอะไรที่ดีที่สุด
ได้ทุกปลาปลาปลาช่อน
ปลาช่อนดีที่สุดแต่วันนี้เลือกเป็นปลานิล
อ่า ปลานิล
อ่าเพราะว่า
เนื้อเยอะ
อ๋อเนื้อเยอะแล้วก็หาง่ายด้วยครับ
ใช่
ทำให้แหลกทำให้เข้ากัน ยากเหมือนกันนะมันหลายขั้นตอน
มัน มันไม่ได้ยากหรอกเพื่อนแต่ว่า มึงเฮ็ดครั้งแรกไง
เออ
เออ แต่
ครั้งแรก
อืมครั้งแรกนี่ละ มันที่แซ่บบ่
หัวแซบ
เออ
แซบมึงเชื่อฝีมือกูเนี่ย
เออ
กูเนี่ยเฮ็ดอย่างไม่เคยผิดหวัง
อ่า มีแต่
ขนาด เผาปลาเนี่ยกูยังมาถอดเกล็ดเลยกูต้องถอดเกล็ดเลย
<laughs> ปวดหัวมัน
ขนาดกูเผาปลากูยังถอดเกล็ดอะคิดเบิ้งเอา
เอาคนละเอียดอ่อนเนาะ
อ่าแล้วมึงคิดเบิ้งว่าขนมจีนกูนี่เป็นยังไงเอา
อ่า ใส่ใจลงไปก็พอเพื่อน
เออจัดไป
เออ จวด
เออ
อืม
ต่อไปครับพี่น้องผมสี เคี่ยวกะทิครับ ไม่ใช่คนละเคี่ยว
โอ้
จ้าย่า ภูมิกับกูเยอะจริงเลยตอนนี้
<laughs> ทั้งบ้านน่ะ อยู่ผู้กำกับทั้งบ้านน่ะ
เอ อเอามาเข้ามาเลยแม่เข้ามาเลย
อ่าแม่แม่เป็นกำลังใจให้ลูก
อื ม แมนครับผม
นี่วันนี้ลูกจะมาทำให้แม่กินนะ
อ่ากะทินะ
จ้าใส่ลงไปเลยจ้า
ตอบของมัน
จ้า
เครื่องไฟอ่อนๆจ้ะ ไฟอ่อนๆจ้ะ
อืม จักเป็นยัง อ่ากะทิครับผม coconut milk ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้เสียงเพลงกระดังตึ้งตึ้งตึ้งอยู่สูง เอาสู้กันบัดนี้ เอาละครับไป
คนไปคนให้มันขึ้นสมองก่อน
เปีย อ่าต่อไปครับ
เออเอาพริก
เสียเอาบักพริกลงครับพี่น้อง อืม มีทุกคนเป็นกำลังใจให้กูแล้วมื่อนี้ไหม เราย่านบ่รอดนะ เราย่านกูเห็นบ่รอดโอ้บักพริกครับอ่า อืม อืม ทุกคนตอนนี้ก็จับจ้องกูดีครับวะ
อย่าบนแห้งหลายมันขวม
เตี้ยเอาความเตี้ย โอ้ภูมิกับกูไหม
หม้อขวมไม่ได้กินเนี่ย
ภูมิกับภูมิกับ นี่ด้า
แซ่บอยู่หมองนี้นะ
นี่เป็นการเฮ็ดอันขนมจีนที่กดดันครับ นี่ก็เป็นผู้กำกับครับย่า และมีครับผมฟังนี่ครับเป็นโกวินแล้วก็แม่วันนี้ อ่าต่อไปครับพี่น้อง ตีนไก่ครับ
ใส่
ต้มไปแล้ว
ตับไก่
อ่าตีนตับกึน
เอาลง
ลงไป อืม โคเล่ปะเนี่ยอ่า โอ้โห อ่า ลากเบาเนาะ ซอยสองข้อมือ
ลากมันเอาออก
จ้า เอาภูมิกับกูไหม อ่า
เออ
แต่หัวเอาอยู่
หัวเอาอยู่ตัดแค่รากออกแหม
อ่า
โอ้ยกำ เออไม่เป็นไรครั้งแรก
โอเค ครั้งแรก
เอออย่าครั้งที่สองถ้าทำอีกนะโดนนะ
เออโอเค มึงลองชิมกู <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกู อ้าวต่อไป
มีแต่กำลังใจ
นี่กำลังใจนะขอดูครับว่าคนทำขนมจีนไม่เป็นแล้วมาทำให้กินมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอกันครับ
แล้ว
นี่ไฟเดือดจากน้อยนึงค่อยใส่ ไก่แล้วไก่แล้วไก่แล้ว อีกวันแปดชั่วโมงหมดละ
ผงชูรสมาใส่
โอ้ เอาการเว้ยเอาการเว้ย เดี๋ยวขออนุญาตซิมมันน้ำก่อนว่าเป็นไง อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มขอท่าแล้ว ปรุงนอกมาเนี่ยเนาะ ปรุงครับพี่น้อง ผง วิเศษ <laughs> อันไหนอีกเกียร์
เกียร์นิดเดียว
นิดเดียวเนาะ ต่อไปเป็นเกียร์ครับผมนิดเดียว อืม <laughs> นิดโพดโพด
เรียบโทษ โรยเกียร์หน่อยท่าสวยๆหน่อย
อ๋อ
เออถ้าโรยแบบ
อ่าพอไหมพอไหมพอไหม
พิธา โกวิน
พอยัง
นะ
โรยแบบโกวินน่ะ
โอเคพอแล้ว
โอเคนะ
อ่า
อ่า สามสี่
จวด
ต่อไปเป็นการใส่เลือดนะครับ
อ่า
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหเวทตามไม่ทันละ
เลือดไก่เลือดไก่ครับผมอ่า อือหื
อ่า เทใส่ไปหมดนั้นเลยเพื่อนเอออย่างนั้นแหละเทไปเลย
อยำฝงยำฝงปะ
เออไม่เป็นไร อ่าน่ารัก
โอ้โห
อย่างนั้นแหละ โหน่ากินมาก
อืมเออ
ของแท้ครับน่ากินมาก
อือหื อ
โอเคกดมันลงนิดนึง โอ้สุดยอด อ่า ขัดยัง เพราะว่ามันยังไม่คนไง
เฮ้ยกูว่าได้เลยว่ะ
ได้เลยใช่ไหม
เออความเผ็ดความอะไรมันมาหมดเลย
เพราะว่ามันนัว
อืม
ในตัวปลา
เออ
เพราะอ่ายายต้อยแกปรุงมาให้แล้วไง
อ่าต่อไปครับพี่น้องใบมะกรูด อ่า
อ่าปิดฝาไว้รอห้านาที
ปิดฝา ปึ๊บ
อุ้ยจืด
กูไม่ได้จัด
ปิดครับ
หาผู้ใดอยากมักพริกโดด
เออ พริกโดดนะครับ
แล้วมันเดือดค่อยเอาหอมลง
อ่า
เอาหอมลงเลย
หอมลงเลยเหรอเอาจะโอ้ยพูดไหน พูดนึงก่อนจะฝ้าเลยพูดนึงเอาลงเลยแต่ละกูต้องตามไข่วะเนี่ย กูต้องตามไข่วะ
หลายคนหลาย
เอา
โอ
เรื่อง
เอ้อสวยเพื่อนใกล้
สวยมากสวยมาก
ใกล้ใกล้แล้ว
โอเคโอเค
อืมอืม
ปิดนะ
เออโอเคอ่ะ
ปิดฝาเลยเอาไว้ให้มันเดือด
เป็นการทำที่น่ารัก
ต้นหอม
หอมลง
อืม อ่า อืม
มันเดือด
อืมพี่น้อง เอาละครับพี่น้องตอนนี้ขนมจีนผม ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะได้กินกันเดี๋ยวเรามาดู reaction ของแต่ละคนครับว่า กินแล้วมันเป็นจังไหนมันพอได้บอ ไป
ไปกัน
พอเวลาแล้วครับเดี๋ยวแจกจ่ายขนมจีน
ครับ
ให้ย่าให้แม่ได้ลองชิมกันนะครับ
ปึ๊บอ่า
ล้างมือแล้วเด้อ
อ่า
อ่า
ของเขามาตักโลด
โอเค
โอเค อ่ะต่อไปมึงนะ
อ่า
โกวิน
อันนี้เดียวพอเพื่อน
นิดเดียวนะ
อ่ากูยัน
โอ้มึง มึงเสียนี่มันในโตกูได้เพี้ยน กินไส้ถ้วยนะ มาถ้วยวะ
อ่า เออ
อือ
ของแท้
อ้าวบัดเนี่ย เอาตายากก่อนมา
เอาหลายโพดเอาออกอีกอ่ะย่ากินบ่หมด
อืม
เอาออกอีกโอเคมา
น้อย
อ้าว
เอ
เดียว
อุ้ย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 
อ อื
ย่ากินบ่หมดมันจะเป็น
อุ้ย
ม
เลน
อุ้ย
ย่ามักแบบใดเลือดวะ
เอา บ่เอาดอกเลือดนะบ่มัก
เตี๋ย
อืม
มักลูกสิ้นบ่
ลูกชิ้นมักตับไก่
ตับไก่ตับไก่
โอ้ตับไก่
จับไก่นะมาจากอันก็พอ
อ่าตับไก่ให้เราเออตีนบ่
เออ
อ่าสิเบิ้ง
โอ้
อ่า
ในละซ่อนอยู่
ช้อน
เอาซ้อนเอามา
ไส
อ่าแจกจ่ายให้แม่ให้แม่
เอาให้แม่
อ่า
อืม
เก็บจน
อ่ะเมียต้อย
อืมเอาน้ำ
ขอบคุณคร
โทรบอกมันละติ
ให้แกหน่อย
ับ
อีโบ
เอาน้ำหน่อยนึง
น้ำหน่อยหนึง
น้ำหน่อยหนึ่ง
โทรบอกอีโบละติ
โอ
เอา
นี่จ้านี่จ้า
้
เอาแจกจ่าย
จะแซ่บแท
แจกจ่ายนะจ๊ะ
เอากินเลยกินเลย
้
กินเลย
เอาวิชา
อ่า
มึงเอาอะไรบ้าง
กูกูเอานิดเดียว
<laughs> มึงจะซิมรสชาติเพี้ยนแนว
เออตับนิดเดียวเออโอเค
อ่าเอาเอาน้ำหน่อยนึงเอา
น้ำหน่อยนึง โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ ครับเพื่อน อืม ต่อไปถ้วยตัวเองครับอ่า
อร่อยอร่อย
นั่นน่ะท่านได้กินอะไรก็ว่าแซ่บแล้วอันนี้
แซ่บแซ่บ
อ่ะชิมก่อนชิมก่อนกินกินไปก่อนกินไปก่อนโอ้ย
อุ้ย
อืมวิชาอร่อยจังเลย
อื
อุ้ย
ม
เฮ้ยเปิดร้านได้อะ
โห
อ่ามาเพื่อน
ชื่อชื่อร้านอะไรโสเจ๊งป่ะ
อืม
เฮ้ย มันไปซ้ำเขาแล้วโสเจ๊งนะ อืม
<laughs>
เอาเลยครับ โอ้ใส่อันทวงงอกหน่อย
เออ
อืม โอ้โห
โอเค
ของแท้
บักทัวบักทัว ถั่วในตำนาน
บ่เด้อข้าวเหนียวก็มีเด้อ
อืม
จ้าย่า
ได้อยู่ได้อยู่
ผักอีตูจากหน่อยนึงเดี๋ยว
อืม
ขนมจีนต้องกินกับผักแล้วแซ่บ
อืม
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 อร่อยเนาะวิชาเนาะ
อร่อยครับอร่อย
อืม
มันดิ
อืมกะทิ
อืม ได้เลยนัด
สองกล่องพอดีเลยเนาะ
ใช่ไหม
ได้ได้
thank you มากเพื่อน
อืม
ไป อืม อืม เลือดอ่ะ
โอ้คำใหญ่
ตับตับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บคัก
อืม อืมขึ้น
อืม กิจกรรมภายในครอบครัว
อืม
อบอุ่นอบอุ่น
อืม
นะฮักหลายลูก
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยววันหลังทำให้กินอีก
เดี๋ยววันหลังทำให้กินอีกนะ
มื้อหลังเฮ็ดอีกเลย
ยังไม่เหรอ
มื้อใดมื้อหลังสงกรานต์สงกรานต์
อ๋อ
<laughs> ว่าสงกรานต์อีกรอบ
สงกรานต์เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อืม พี่น้อง ตีนครับผม อืม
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 ของแท้
มื้อไทยบ่ได้กินเลย
อืม
พัตตาไทยอ่ะ <laughs> จงไว้อยู่
อืม
มีลายอยู่
เยอะเยอะ
บ่หมดดอก
อืม อืม
อย่าว่าน้ำยามันอยากจืดหน่อยนึง
อืม
ยากินแน่นั่น
ย่ากินเค็ม
โอ้ดี
อืม
เค็ม
ย่าต้องไปใส่น้ำปลา
อืมอืม
ต่างหาก
อืม
ลิ้นย่ามันนั่นแล้ว
อืม
เอา เอา
พอได้อยู่เนาะ
ได้
อืมอร่อยมาก
อีโบเด้สอนมันทีเดียวมันเฮ็ดเป็นเลย
อืม
ฝีมือยา
อืม
ยายแต๋วมื้อนั้นน่ะ
อืม
สอนหลายคนอยู่สอนให้เฮ็ดวิธีนี้วิธีนั้น
อืม
อืม <coughs> อร่อย
อืม
อืม
ฝีมือลูกชาย
แซ่บอีหลี
อืม
เป็นผู้ใดผมไม่รู้ดอกเบี้ยเลย
แซ่บแซ่บ
อืม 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 อืม
อืมสุดปะ
เฮ้ยยอด
สุดยอดเลย
เสียมเสียนะ
นะ อืม
มาแม่กินขนมกัน
อืม
ครับ ครับ
อืม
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 สุด
เออกินเลย
อืม
อืม แซ่บแซ่บ
อืม
อืม นัดเจอโน่นนัดเจอนี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
โอเค